สวัสดีครับ เคยเป็นไหมครับ แบบว่าพอเจอปัญหาใหญ่ ๆ เข้ามาทีไร มันรู้สึกท้อไม่อยากจะเริ่มทำอะไรเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเทคนิคเจ๋งๆ ที่จะเปลี่ยนเรื่องยากๆ พวกนั้น ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่ใครๆ ก็ทำได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ การบ้านกองเท่าภูเขา หรือว่ามีโครงงานกลุ่มที่ต้องรีบส่งให้ทัน deadline โอ้โห จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีละเนี่ย พอเห็นงานใหญ่ ๆ กองอยู่ข้างหน้าปุ๊บ ความรู้สึกท่วมท้น ความท้อใจมันมาทันทีเลยใช่ไหมครับ ซึ่งปัญหานี้แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาทางแก้กันวันนี้ โอเค แล้วไอ้การคิดแบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมจู่ๆมันถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ในยุคนี้ไปได้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในส่วนแรกนี้เลยครับ จะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะ คือในหลักสูตรแกนกลางพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราเรียนเรียนกันอยู่เนี่ย เขาเน้นย้ำเลยว่า แนวคิดเชิงคำนวณ หรือที่เรียกเท่ๆว่า computationalthinking เนี่ย เป็นทักษะที่จำเป็นสุดๆสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยครับ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของโปรแกรมเมอร์หรือเรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว แต่เป็น skill ที่ทุกคนต้องมีครับ และหัวใจสำคัญที่สุดของการคิดแบบนี้เนี่ย มันเริ่มต้นที่ขั้นตอนแรกสุดเลยครับ ขั้นตอนนี้มีชื่อเรียกว่า decomposition หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ การแยกย่อยนั่นเองครับ Decomposition ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือทักษะในการมองปัญหาใหญ่ ๆ ที่ดูซับซ้อน แล้วทุบมันออกมา แบ่งมันออกมาให้เป็นปัญหาย่อยๆ ที่เล็กลง แล้วก็จัดการง่ายขึ้น นึกภาพกำแพงใหญ่ ๆ ที่เราต้องทลายดูสิครับ แทนที่เราจะพยายามพังมันทั้งกำแพงในทีเดียว เราก็แค่ค่อยๆ เคาะอิฐออกมาทีละก้อนๆ สุดท้ายกำแพงมันก็พังลงมาได้เอง นี่แหละครับหลักการเดียวกันเลย หลักการมันง่ายมากๆเลยครับ แค่ สอง step เอง หนึ่ง คือระบุให้ได้ก่อนว่าปัญหาใหญ่ที่ดูน่าปวดหัวเนี่ยมันคืออะไร แล้ว สอง ก็แค่แบ่งมันออกมาเป็นงานย่อยๆ ที่ทำได้ง่ายขึ้น แค่นั้นเลยครับ เอาล่ะ พูดถึงหลักการไปแล้ว อาจจะยังนึกภาพไม่ออกเท่าไหร่ใช่ไหมครับ งั้นเรามาลองดูตัวอย่างจริง ๆ ในชีวิตประจำวันกันดีกว่า ว่าเราจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้ยังไงบ้าง อ่าดูเรื่องใกล้ตัวสุดๆเลย จัดกระเป๋านักเรียน ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ไหมครับ อาจจะดูวุ่นวายนะ แต่ถ้าเราแยกย่อยมันออกมาล่ะ หนึ่ง. เช็คตารางสอนก่อนเลย พรุ่งนี้เรียนอะไร สอง. หยิบหนังสือกับสมุดให้ตรงวิชา สาม. เตรียมกล่องดินสอให้พร้อม สี่. เอาทุกอย่างยัดลงกระเป๋า เห็นไหมครับ จากเรื่องที่ดูยุ่งยุ่งๆมันกลายเป็น checklist ง่ายๆ ที่ทำตามได้ทีละข้อเลย จัดการง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งการเตรียมอาหาร เป้าหมายใหญ่คือทำอาหารหนึ่งมื้อใช่ไหมครับ เราก็แยกย่อยมันออกมาเลย เริ่มจากเลือกเมนูก่อนว่าจะทำอะไร list วัตถุดิบออกมา ไปหาของ เตรียมอุปกรณ์ให้ครบ แล้วก็ค่อยๆทำตามสูตรไปทีละขั้น หั่น ผสม ปรุง สุดท้ายก็จัดจานพร้อมกิน เห็นไหมครับ พอเราซอยเป็นขั้นๆ แบบนี้ มันก็ไม่มีอะไรน่าสับสนเลย เรื่องเรียนก็ใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะวิชาเลข สมมุติเราเจอโจทย์คณิตให้หาพื้นที่สนามหญ้ารูปทรงประหลาดประหลาดๆที่เราไม่เคยเจอสูตรมาก่อน อย่าเพิ่งตกใจครับ เราก็แค่แยกย่อยสนามหญ้านั่นน่ะให้กลายเป็นรูปทรงง่าย ๆ ที่เรารู้อยู่แล้ว อย่างสี่เหลี่ยมบ้าง สามเหลี่ยมบ้าง แล้วก็หาพื้นที่ของแต่ละส่วนเล็ก ๆ นั้นก่อน จากนั้นค่อยเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันในตอนท้าย แค่นี้เองโจทย์ที่ดูยากๆ ก็กลายเป็นเรื่องหมูๆไปเลยครับ โอเค ถึงตรงนี้เราน่าจะเห็นภาพแล้วว่า การแบ่งปัญหาออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ มัน work ยังไง แต่แล้วไงต่อล่ะ พอเรามีชิ้นส่วนเล็ก ๆ เต็มไปหมดแล้ว เราจะทำอะไรกับมันต่อ คำถามดีเลยครับ เพราะพอเรามีชิ้นส่วนเล็กๆ พวกนี้แล้วเนี่ย step ต่อไปก็คือ เราต้องรู้ว่าต้องโฟกัสที่อะไร แล้วอะไรที่ไม่ต้องไปสนใจ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันจะนำเราไปสู่แนวคิดสำคัญอีกอย่างหนึ่ง แนวคิดที่ว่านั่นก็คือ abstraction หรือแนวคิดเชิงนามธรรมครับ ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะ แต่จริงๆแล้วมันง่ายมากเลย มันคือการที่เรามองไปที่ปัญหาย่อยๆ แต่ละชิ้นที่เราแบ่งมา แล้วก็เลือกโฟกัสเฉพาะรายละเอียดที่มันสำคัญและจำเป็นจริงๆ เท่านั้น ส่วนรายละเอียดจุกจิกที่ไม่เกี่ยว ก็โยนทิ้งไปก่อนเลย อย่างตอนทำอาหารที่เราคุยกันเมื่อกี้ เราอาจจะไม่ต้องสนใจหรอกว่าแครอทที่ซื้อมาจะยี่ห้ออะไร แต่สิ่งสำคัญคือต้องหั่นเป็นลูกเต๋า นี่แหละครับคือ abstraction การดึงเอาแต่แก่นของมันมาใช้ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย จะเห็นได้ว่าการแยกย่อยหรือ decomposition เนี่ยมันไม่ใช่ทักษะที่ใช้แค่ตอนเขียนโปรแกรมหรือทำโจทย์เลขนะครับ แต่มันคือจะเรียกว่าเป็นพลังพิเศษหรือ superpower ที่เราเอาไปใช้แก้ปัญหาได้แทบทุกเรื่องในชีวิตเลย พอ skill นี้มันช่วยเราได้เยอะมากครับ มันช่วยลดความเครียด เวลาเราเจองานใหญ่ ๆ มันไม่รู้สึกท่วมท้นอีกต่อไปแล้ว ช่วยเราวิเคราะห์ปัญหาได้ชัดเจนขึ้น วางแผนอะไรต่างๆ ก็เป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น และแน่นอนว่ามันคือพื้นฐานสำคัญสุดๆ ของการสร้าง algorithm แล้วก็เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย พูดง่ายๆคือไม่ว่าเป้าหมายของเราจะใหญ่แค่ไหน ถ้าเรารู้จักแยกย่อย เราก็พิชิตมันได้แน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับ ว่าตอนนี้มีปัญหาใหญ่ ๆ เรื่องไหน หรือเป้าหมายอะไรในชีวิต ที่เราจะลองเอาเทคนิคการแยกย่อยนี้ ไปใช้ได้เป็นเรื่องแรก ลองดูนะครับ เพราะการเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ